ค่ะ วันนี้อยู่กับเรา Toei over ในวันนี้เรามาแจกรหัสเน็ตฟรี TrueMove มีอยู่ 3 รหัสด้วยกัน อันดับแรกเข้าไปที่การโทร รหัสตัวแรกของเรา ดอกจัน 850 ดอกจัน 1 ดอกจัน 1740 6174 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 850 ดอกจัน 1 ดอกจัน 1740 6174 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 1 GB อายุการใช้งานอยู่ที่ 30 วัน รหัสตัวที่ 2 ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ความเร็วอยู่ที่ 2 GB อายุ 30 วัน รหัสที่ 3 ของเรา ดอกจัน 935 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 935 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ความเร็วอยู่ที่ 1 GB อายุ 30 วัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ